คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะก่อนที่วันพรุ่งนี้ครับจะลงสนามในฟุตบอล AFC Champions League 2 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 ครับจะบุกเยือนสโมสรไดนามิคเฮิร์บเซบูณสนามริชอนเมโมเรียลสเตเดียมแห่งนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมซึ่ง ต้องบอกว่าสภาพสนามเนี่ยเป็นสนามหญ้าเทียมนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่มีสโมสรไหนในไทยลีกใช้หญ้าเทียมแล้วนะครับตั้งแต่กิเลนผยองก็ต้องพยายามปรับตัวใน 2 วันที่ทำการฝึกซ้อมที่ผ่านมานะครับและก็ต้องยอมรับแล้วครับว่ามันลงแข่งสนามเดียวกันกับสโมสรเซบูด้วยซึ่งรังหญ้าที่แท้จริงของเซบูเนี่ยก็ไม่ใช่หญ้าเทียมนะฮะเป็นหญ้าจริงถ้าในเรื่องของพิษสนามแล้วต้องพูดถึงสภาพอากาศนะฮะอากาศที่ฟิลิปปินส์เนี่ยแอดเข้าใจว่ามันน่าจะร้อนกว่าที่ประเทศไทยช่วงตอนเย็นสักนิดหนึ่งนะครับเหมือนลมไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่นะฮะเพราะสนามแห่งนี้ก็อยู่ในเมืองแล้วครับในส่วนของแสงไฟนะครับก็อาจจะคนที่อยู่ ในสนามเนี่ยสว่างนะฮะไฟแยงตาพอสมควรแต่ว่าถ้าเดินออกมาไกลๆเนี่ยมันก็จะมีความสว่างลดน้อยลงก็เรียกว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคของสโมสรเมืองทองนอกจากหญ้าเทียมนะครับในการลงสนามนะฮะ <laughs> เมื่อสักครู่จะได้เห็นว่าสกอตต์วูดนะครับมีสตาฟทีมชาติเข้ามาพูดคุยกับเจ้าตัวด้วยเนื่องจากว่าสกอตต์วูดเองก็เป็นนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วก็สนามนี้เขาก็เคยลงสนามในการรับใช้ทีมชาติด้วยล่ะครับคุณผู้ชมในส่วนของความพร้อมนะฮะทริปนี้เมืองทองได้อัพบอสกลับมานะครับแต่สตาร์เองก็ยังมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ไม่ได้เดินทาง มาที่ประเทศฟิลิปปินส์ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่โค้ชจีโน่เองก็คงจะพยายามเลือกนักเตะที่สมบูรณ์ที่สุดในการลงสนามนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันเป็น นัดสำคัญของสโมสรเมืองทองมากๆด้วยเช่นกันนะฮะทั้งสองทีมนี่เสมอไม่ได้นะครับต้องคว้าชัยชนะกันทั้งคู่นะครับเพื่อโอกาสในการไปต่อในรายการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมอาจจะดุเดือดหนักหน่วงนะฮะสไตล์ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นนักเตะลูกครึ่งซะส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นบอลหนักเล่นบอล direct เล่นบอลลูกสูตรต่างๆนะฮะถ้าเกิดนักเตะที่มีร่างกายไม่พร้อม 100% มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เจอหญ้าเทียมแบบนี้การปะทะแรงๆแบบนี้เข้าไปก็อาจจะทำให้เป็นการเจ็บเพิ่มกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นโค้ชจีโน่ก็น่าจะเลือกนักเตะที่สมบูรณ์แล้วก็ 100% ในการลงสนามในวันพรุ่งนี้นั่นเองล่ะครับ ซึ่งวันนี้นะครับในการแถลงข่าวนะโค้ชของทางฝั่งเซบูเองก็เชิญชวนแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์นะฮะมาให้กำลังใจที่สนาม ริชอนเมโมเรียนเนี่ยเต็มความจุนะครับแต่แอดดูแล้วโอกาสเต็มความจุอาจจะ ไม่มากนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผลดีของสโมสรเมืองทอง เพราะจากที่ sound check แถวๆแฟนบอลฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ละสนามนี้เป็นสนามในเมืองนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็มีทีมเชียร์ของเขากันอยู่แล้วนะฮะ และที่สำคัญที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย ส่วนใหญ่กีฬาอันดับหนึ่งจะเป็นบาสเกตบอลนะครับน่าอาจจะเป็นผลดีของสโมสรเมืองทองนะฮะ ที่วันพรุ่งนี้กองเชียร์อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่น่าห่วงน่ากังวลเลยก็คือในเรื่องของวิธีการที่ต้องเล่นกับทีมเซบูนะฮะนัดที่แล้วเราจะเห็นได้ว่าเขาเก็บตกได้จากเรื่องลูกตั้งเตะลูก set piece ต่างๆนะครับในการทำประตูเราจะต้องมีสมาธิให้มากที่สุดนะครับในการลงสนามในวันพรุ่งนี้กับสโมสรไดนามิคเฮิร์บเซบูนั่นเองล่ะครับ ซึ่งหลังการฝึกซ้อมที่แอดบันทึกภาพนี่ฮะโค้ชจีโน่เองก็พานักเตะไปซ้อมการเข้าทำซ้อมการยิงประตูนานมากๆเลยนะครับ แต่มันเป็นช่วงเลยเวลาที่ทางแมตคอมกำหนดเอาไว้ว่า Official Training เนี่ยให้ record ได้ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ แอดก็เลยเล่าบรรยากาศให้ฟังกันแล้วกันนะฮะว่า โค้ชจีโน่นะฮะได้พานักเตะไป training ในส่วนของการยิงประตูเพิ่มเติมด้วยนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม ซึ่งพรุ่งนี้นะครับแฟนคลับสโมสรเมืองทองก็สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทาง BG Sport นะครับ ก็ไปสมัครดูทาง YouTube ของช่อง BG Sport กันนะครับ ซึ่งเมืองทองของเราจะลงสนามที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ก็มืดเท่าเวลานี้นี่แหละฮะที่เราถ่ายคลิปคอนเทนต์มาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าที่เมืองไทยของเราก็จะเป็นเวลา 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นนะฮะ ก็ที่ฟิลิปปินส์จะเร็วกว่าที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมงด้วยกันนั่นเองล่ะครับ ก็หวังว่าค่ำคืนนี้นักฟุตบอลกิเลนผยองของเราจะพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ แล้วก็มีสมาธิโฟกัสในวันพรุ่งนี้นะครับ คืนรอยยิ้มให้กับแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราให้ได้นะฮะ กับการคว้าชัยชนะเหนือสโมสรเซบูณประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองครับ